คำทร
โชคดีเลย
คำทร
โชคดี
โอ้ ท่านพี่ ผมฉันมันไม่ดีเอง หาเรื่องวุ่นวายพี่น้องต้องทะเลาะเบาะแว้งกัน
สิงห์พร
เลวที่สุดเลยเลวจริงๆมันเจ็บอกเจ็บใจ
เจ้าอย่าทำร้ายตัวเองสิ
เจ็บใจ
ในเมื่อคำพรไม่รักดีก็ปล่อยเขา
หม่อม อยากจะฆ่าตัวตาย
พี่เข้าใจนะ ว่าเจ้าเจ็บ แต่ทำไม่ได้ ในเมื่อพี่น้องไม่รักกัน ไม่รักดี ก็ต้องให้มันไปหาอนาคตตัวเอง เจ้ามีอะไรเหรอตอนนี้เจ้าทุกข์ใจ บอกพี่สิพี่เหมือนพ่อ พี่จะให้เจ้าได้ทุกอย่าง เจ้าอย่า
พี่นั่งก่อนไหมครับไม่ร้องแล้วก็ได้พี่ครับผมฉันสงสารคำพรธิบดีที่ต้องมาประสบชะตากรรมแบบนี้แหมแค่ขนมแค่นี้ก็ต้องย้ายหนีด้วย
ร้องไห้เลย ได้
ท่านพี่เดี๋ยวนี้งกขนาดนี้แล้วเหรอ คือขอเดชะท่านพี่
งกเหมือนมึงอะ
หม่อมฉันเห็นใจท่านพี่นะ ลูกหน้าก็ต้องปาดจมูก ไม่ใช่ลูกก็เหมือนลูกเป็นพี่เป็นน้องกันท่านพี่ดูแลหลังจากสิ้นท่านพ่อท่านแม่
ต่อไปนี้ จะต้องหนักตัวหนักใจเจ้านะ
เราเหลือกันแค่สองคนท่านพี่
จะต้องดูแลพี่เยอะเข้าใจไหม
หม่อมฉันก็อยากจะแบ่งเบาภาระท่านพี่บ้างนะพะยะค่ะคือหม่อมฉันรู้ว่ามันอาจจะไม่ใช่เวลาที่จะต้องมาพูดกันตอนนี้ไอ้เรื่องแบบนี้แต่ถ้าเราไม่รีบแก้ไขแต่เนิ่นๆถ้าน้ำมันหลากเข้ามาเชี่ยวเข้ามาน้ำมันท่วมขึ้นมาเราจะแก้ไขไม่ได้มันอย่างนี้
จะช่วยพี่จริงเหรอ
มันจะช่วยพี่จริงๆพะยะค่ะ
แล้วเจ้าอยากแบ่งเบาพี่ภาระอะไรเล่า
ก็คือมันอย่างนี้คือตอนนี้ท่านพี่เป็นผู้สำเร็จราชการก็ต้องดูแลบัลลังก์นี้แทนคำพรธิบดีจะอีกนานแค่ไหนก็ไม่รู้ท่านพี่ในประเทศคำพรไปตั้ง10 ปี10 ปีท่านพี่ต้องมีปัญหาเยอะแยะ ไม่หลุดพะยะค่ะ เดี๋ยวหม่อมฉันเสียบให้เรื่องเสียบหม่อมฉันถนัดแป๊บหนึ่ง นี่เสียบปุ๊บเข้าปั๊บเลย
เอาไว้คำทรอายุครบ25 ปีกลับมา ค่อยพูดกันเลยเถอะ
ก็มันอย่างนี้ท่านพี่ในระหว่างนี้หม่อมฉันจะแบ่งเบาภาระท่านพี่ก็คือเมืองนี้มันก็ไม่มีพระมหากษัตริย์ดูแลหม่อมฉันจะขอครองแทนคำธรสัก5 ปีไว้ค่ะ5 ปีคือ5 ปีถ้ามันนานไป
เจ้าอยากครองแทนคำทรก่อน5 ปีเหรอ
ก็จะช่วยแบ่งเบาท่านพี่ไง
แบ่งเบาเหรอ
ถ้าท่านพี่คิดว่า5 ปีมันนานไปก็สัก3 ปีก็ได้
ไม่ต้องบีบแล้ว
ถ้า3 ปี
โอ้
พี่ ก็ทำมันนานไปเอาปีเดียวก็ได้อะ
จะเป็นปีสองปี แม้แต่นาทีนี้วินาทีนี้ เจ้าก็จะครองไม่ได้
ก็อยาก
พี่เป็นถึงผู้นำ สิทธิ์อยู่ที่คำทรที่บดี พี่ได้รับมอบหมายไว้ดูแลช้างเป็นผู้สำเร็จราชการแทน ไม่ใช่ว่าตัวจริงไม่อยู่ให้ตัวปลอมอย่างเจ้ามาดูแลแทนเหรอ
หม่อมฉันเข้าใจว่าเขาสตรีใหญ่ที่
ทำไมเจ้า
เปล่าไม่มีอะไรพี่ครับพี่ไม่มีอะไรพี่ครับคือไม่เอาแล้วก็ไม่เอาแล้วก็ได้ครับพี่โอ้ผมฉันไม่อยากคอแล้วไม่เอาแล้วโอ้โหตีนคนหรือตีนควายเนี่ยโอ้ นั่งอยู่นั่นไม่ช่วยกันบ้างเลย โอ้พี่ไม่เอาไม่เอาหม่อมฉันไม่เห็นอยากจะนั่งเลยบัลลังก์อะ
มึงจำไว้นะ
จำไว้
ไอ้ความคิดบ้าๆอย่างนี้
พี่ค่ะ
อย่าให้เกิดขึ้นในสมองมึง
ไม่มีอีกแล้ว
คนอย่างมึงจะดูแลคนทุกคนไม่ได้หรอกมึงดูแลได้เฉพาะคนในโดมนี้เท่านั้นแหละ
ไม่ได้ ไม่ครับพี่ในโดมนี้ก็ดูไม่ทั่วหรอก
แต่กูมีสัญญาว่า
ไม่ใช่ค่ะ
ถ้าคำทอนสิ้นอายุไขคลาใด มึงค่อยไปคุยกูใหม่เรื่องของมันหลัง
ไม่ใช่ค่ะ
ในยามใดน้องกูยังมีชีวิตอยู่มึงอย่ามาให้เลย
ไม่ค่ะ
เข้าใจไหม
เข้าใจว่า แล้วพี่โอ้ ไม่มีอะไรนะพี่อันนี้เจ้าที่เจ้าทาง ไม่มีอะไรหม่อมฉัน
ไปแล้วกูกลัวเจ้าที่มึง
ส่งเสน่ห์ มึงออกมาเลย กูใครเนี่ยกูใคร มึงเตะเอาตบเอากูเห็นกูเป็นลูกบอลหรือวอลเล่เหรออยู่เฉยๆก่อนดิอ๋อครับพี่ครับขอบคุณมากเลย สงสารใช่ไหมเนี่ยขอบคุณมากโดนทั้งเตะทั้งตบเลย ขาดทุนมาทุกเสาเลยจะฟื้นตัวก็เสานี้แหละ ขอบคุณมากขอให้ร่ำรวยสวยทุกวินาทีนะ มึงออกมามึงออกมาโถ่ไอ้ตีนโต ไอ้มือใบลานโถ่มึงก็ดี นี่มึงก็ดีแต่อย่างนี้แหละเก่งแต่กับพี่กับน้องกับคนอื่นกูไม่เห็นมึงมีลวดมีลายมึงจะไปเอาเรื่องกับเขาเลยที่กับกูนี่มึงเก่งจังฮะมึงแน่จริงจะสะกิดหาพ่อมึงออกมามึงออกมาเลยกูว่าพ่อมีเสมอละ
ไอ้ลิงหลอกเจ้า กูเดินหายไปไม่กี่ก้าว มึงด่ากูเหรอ
หม่อมฉันด่า
มึงลบหลู่กู
หม่อมฉันด่าพี่โยบางใหญ่เลย
ไอ้เต่าบ้งตึง กูบอกว่ามึงทำไปเพราะมึงขนองใจว่ามึงยังเด็กอยู่
หม่อมฉันเนี่ยเพิ่ง
เพราะฉะนั้น
10
มีครั้งแรกอย่ามีครั้งที่สองนะ
ไม่มี
ครั้งแรกอภัยได้ครั้งสอง
ครั้งเดียวก็หมดเลย
มึงตายแน่
ไม่
ไอ้เสียพร
รับด้วยเกล้าน้อมส่งเสด็จพระพุทธเจ้าค่ะ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะลำเหมือนหงส์จริงๆเลย ทรงสง่างาม ลำดุจพญาหงส์
ลงอย่างเฮีย
มึงออกมา มึงออกมามึงแน่จริงมึงออกมาโถเอ้ยมึงโถจริง อย่าทำกับผมแบบนี้เลย ตังใครเนี่ย ฝากคืนหน่อย เข้าใจไหมครับน้อมส่งเสด็จขอส่งพระเจริญ
นะมึงมันก็ดีแต่บ้าอย่างเงี้ยลิเกบ้าลิเกเฮียอะไรขี่ไม้กวาดเล่นมึงบ้าแล้วเนี่ย ควาย ฝากไว้ก่อนไอ้ไทย มึงได้เจอกูอีกแน่ กูไม่ร้องแล้วกูจะไปแล้ว